แล่นฝนตกแล้วเร็ว เร็วเสียงมือมาเร็วแล่น แล่นแล่นเร็วเร็ว ฝนตกตายตายตายท่าน
ยางไม่หนีเลยนี่ผมว่าได้เข้าหันเลย
พี่น้องครับ ยางมาเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นอย่างว่าครับนั่น อยู่ในป่าเพกเลยพี่น้องยางมาโชคดีครับ พ่อเห็ดตะไคร้บานเจิงเทิงอยู่พี่น้อง นี่ครับ แต่ให้มีดอกเดียว หักขาเพิ่นไว้แล้วพี่น้อง นี่ครับ ดอกใหญ่ใหญ่งามงามพี่น้องเบิ่ง สวยครับดอกซ้ำอีกก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเปโรอีสานครับ เมื่อนี้นะครับสิพาพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาหาเห็ดตะไคร้เห็ดปวกเห็ดดินเห็ดแดงนะครับ พี่น้องอยู่ป่าทางหน้าโดนคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง อันนี้ก็กำลังมาฮอดป่าตะเช้าแล้วล่ะครับ พี่น้องกำลังหากันอยู่ ผู้หนึ่งก็หากันอยู่ป่าเปียเพิ่งเข้าป่ามานี่แหละครับ เป็นใดกับพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝาก ส่งกำลังใจให้บ่าวเปลูกอีสานในเด้อครับ เดี๋ยวไปหากันเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับมาพ้อเห็ดไข่นะครับ เนี่ยพี่น้องดอกงามบ่ต้นมะกรูกอยู่พี่น้อง มันขึ้นจากดินเลยเด้นี่ สับขา โอ้ยเกือบนั่นนะพี่น้องงามอยู่ครับ พี่น้องครับบ่าวเปมาผ่อน เห็ดเพิงพี่น้องนี่ครับ เห็ดเพิงโอ้ย เรามาเกิดอยู่ในอันเพียพี่น้อง โอ้ยขาหัก เกือบวายแล้วตัวนี้ เบิ่ง ส่ำนี้ก็เอาพี่น้องนี่ เอาหมดแล้วมื้อนี้ พี่น้องทางพี้พ้อเห็ดปวกพะนะ
อุ้ยตาย เห็ดเพาะบ่อยู่คู่
โอ้ย ยายคือดอกงามแท้
เห็ดเพาะบ่อยู่
เบิ่ง พุ่นมื้อนี้ก็ได้อยู่เด้พี่น้อง เอาขุดๆเลย
ขุด
คือมีดอกเดียววะ
อยากขุดแต่เห็ดปวกนี่เนาะ
ป้า มื้อนี้เขาคือมาแต่เห็ดปวกเถอะวะยาย
เออ มื้อวานได้หก
เห็ดปวกออกหลายเนาะ
มื้อวานได้หกดอก โอ้เนี่ย
โอ้ย
ขา เอาขาแล้ว
ไป
นั่นไปอีกละ
เอาพี่น้องไปทางพุ่นบัดนี้ เดี๋ยวถ่ายบ่าวเป้นะ
ไปอีก
ฉันนึกว่าหัวมัน
ไหน
พุ่น
มันว่าหัวมันแหม
โอ้
ย เบิ่ง
จะบอกแฮง
แพง
ยาย ยาย เต็มหน้าข่อยเลย
ดอกใหญ่คัก ว่ามันหัวมันที่แรกอะ
ปาด
ว่ามันหัวมันที่แรก
บ่าวเป้บ่ได้หยังเด้ มีแต่ถ่าย แต่ถ่ายคลิปเบิ่งสิ
อันนี้เน่าแล้ว เออ นี่ดอกไม้
ปาด ระเบิ่งขามัน โคตร
ปาด แพง
พี่น้อง
กระดอกกระเดีย บ่าวเป้บ่ได้หยังดอกครับ มีแต่ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
เส้นขา
ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อุ้ยตาย ขาเรา
เอาเธองัดตัว
เออ ดอกจะได้ดอก อันซ้ำขายหนองแดม
ปาด เดี๋ยวขอถ่ายภาพ ปาด เห็ดหยังเธอ
เห็ดเผิงค่ะ เห็ดเผิง
ปาด ดอกงามแท้
โอ้ เห็ดเผิง
ไปเอาดีๆ ขามอยู่ทางพุ่นเด้อ
เห็ดเผิงค่ะ เห็ดเผิง
เออ สุดยอด สุดยอด
เห็ดเผิงค่ะ เบิ่งแน่
ปาด เฮาต้องหักขาเพิ่นไว้นำเด้ เออ เดี๋ยวจังหัก เออ นั่นเด้ หักขา เออ
เอ้ย
หักขาไว้นำ เออ โอ้ สองดอกงามคักเนาะ สุดยอด
มาเนี่ยไหว้ส้นเลย ดอก โอ้
ตาย ฉันถ่ายภาพนี้ก่อนเดี๋ยว
สามดอก มาถ่ายทางพี่ยังสิเห็นสามดอก เออ นั่นล่ะ ยุงแมงมุมพอ
พี่น้อง ตอนนี้เบิ่งในปังละพี่น้อง สามดอก
สามดอกเรียงกันเลย
เรียงกันเลยครับ เห็ดเผิง ไป ออกมา
โอ้ย ออกมาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ออกมาเลย
โอ้ย
พวกนะ เอาให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย
สามดอกพ่อแม่เย้ สามดอก
สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย งามครับพี่น้อง พี่น้องครับ มาพ้อเห็ดหน้าขาวเนาะ เห็ดดิน พูน เห็ดดิน <laughs> พ้อเห็ดดินใจ โตมันเห็ดออกอยู่นี่อยู่
โอ้ย คุณค่ะ
แต่เก่าหม่องนี้มันออกเห็ด ตกหลุม สู
คุณค่าก็ออกหน่อยๆ แต่มันเก็บก็ได้เต็มตาแล้ว ลัดบ่นี่ ลัดบ่นี่ ลัดไป พอสิหอดไว้ สัญญาณน้ำทางมันบ่หอดไว้เด้
ลัดเข้าป่าแหม พี่น้องหาน้ำใจทางเด้อพี่น้อง หาเห็ดไข่น้ำใจทาง เห็ดไข่เห็ดเผิงพี่น้อง หาน้ำใจทางไปแล้วครับ เห็ดหยัง เห็ดทา
โอ้ย เห็ดเผิงแล้วบ้างนะ
โอ้ย เห็ดเผิง
สวยงาม
มันคือบ่มีคนเห็นวะ
โอ้
ฮะ
ถ้าบ่มีคนเห็นแล้วดอกนี่
จังซี่ละว่าสิไปวาสนาอีกเป็นของเธอ มันก็เป็นของเธอเด้ เห็ดก็ได้ เป็นวานที่ย่างไปปุ๊บได้ปั๊บ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย
สวยงาม
ไปเอาเข้ากระตา เป็นหยังพ้อหยังยาย
โอ้ เดี๋ยวเด้อ
ได้ยินข่าวพ้อหยัง
ฮะ
พ้อหยัง โอ้ย แม่นเห็ดเผิงบ่นั่น
แม่น
จักดอก ป๊าด ยายคืองามแท้วะ
สวยไหม
โอ้ย พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งนำในเบิ่งพี่ นี่ดอกหนึ่ง
อ่ะ ดอกนี้ อ่ะ ดอกนี้มันจักอัน
มีดอกน้อยนำเด้น่ะ
ติ
เออ
โอ้ โอ้ นี่ดิ โอ้ย นี่ดอกแฝด นี่ดอกหนึ่ง สวยงาม นี่ดอกของแซ่บ
ข่อยบ่ได้ย่างมานี่เด้ ข่อยย่างไกลไปทางพุ้น
เอ้ย เอา
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออ ได้สาม ตั้งว่าสามดอก
เอ้ย เบิ่งตาเราเต็มแล้ว
ก็บ่ทันได้เต็ม
เราได้แต่เห็ดอันเผิง เผิงงามๆ
เอา เบิ่ง เราออกก่อน
เอาเชือกเพิ่นไว้นำ เฮาก็ได้เนาะ
นี่ไง
ไป ไปต่อ หาต่อ พี่น้องนี่ครับ เมื่อกี้ผมเข้ามา ผมเห็นเอียงขาวๆอยู่แถวนี้เลยพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่ง เพียครับพี่น้อง นี่เห็ดตะไคร้พี่น้อง พอแล้วครับสองดอก เดี๋ยวบ่าวเป้สิได้เก็บเอาก่อนเด้อครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เสียมอยู่ไส มีดอยู่ไส นี่ครับพี่น้อง ทั้งหมดสามดอกเนาะพี่น้อง สับขาไว้ป่านำอยู่ครับพี่น้อง ดอกที่สอง ดอกที่สาม นี่เลยพี่น้อง ได้สามดอกอยู่ครับ ไปลองหาเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องครับ มาเบิ่งป่าบ่าวเป้พ้อหยังวันนี้พี่น้อง พุ้นครับ เห็ดปลวก เห็ดปลวก โอ้ย ขออนุญาตขุดเด้อพี่น้อง มือสั่นนิดนึง กล้องสั่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ แหกหมานบ่พี่น้อง งามคัก สิพี่ให้น้องไปเบิ่งอีกทางพุ้น น้ำบักเล็บแมว นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง อีหลีพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งก็นี่ เอ้า นี่พี่น้อง สองดอกแล้วครับ สองดอกแล้ว ไปพี่น้อง ไปพ้อเอาอีกทางหนึ่ง สี่ดอกวะนั่น โอ้ย พี่น้องครับ มาพ้อเห็ดปวกข้างฝั่งทางนี้อีกสองดอก เห็นว่าไปขออนุญาตขุดนะครับ บ่มีคนถ่ายให้ สู้ๆ ต่อไป พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม กำลังงามพี่น้อง ไปต่อเลยครับ พี่น้องครับ เห็นบ่ครับ แดงใจวายอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดแดงดอกใหญ่ๆ งามๆ นะครับ พุ้นครับพี่น้อง แต่เพิ่นอยู่ดอกเดียว นี่ครับผม เพิ่นอยู่ดอกเดียวเด้ โอ้ย งามครับ แสดงว่าเพิ่งเกิดมื้อคืนนี่แหละพี่น้อง หรือมื้อวาน <laughs> เอากันครับ โอ้ย สับขาไปพี้นำ ไปพี่น้อง หาต่อครับ พี่น้องครับ บ่าวเป้มาพ้อเห็ดถ่าน นี่ครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน คือออกดอกเดียวคือแถวบุ นี่ เดี๋ยวหาพี่หาน้องเพิ่นก่อนเด้อ พี่น้องครับ บ่าวเป้มาพ้อเห็ดปวก นี่หัวก็ขึ้นพี่น้อง เห็ดปวกหัวก็ขึ้น โอ้ เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อนเด้อ ขุดหม่องใดนี่ โอ้ย ปลูกยากซะเหลือเกิน โอ้ยเนาะ ถ่ายทำยากมากเลยพี่น้อง ให้อภัยกันเด้อครับ เอา ได้แล้ว พี่น้อง โอ้ อิหยังกินนี่ พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ หม่องมาเก็บเห็ดครับพี่น้อง เป็นโศกใหญ่ โศกน้ำไหลเนาะพี่น้อง พุ้น ป่า ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ พุ้น ทางพุ้นเป็นจั่งซั้นพี่น้อง พุ้นครับ ตอนนี้บ่าวเป้ก็อยู่นี่แหละครับ นี่ กำลังหาทางขึ้นอยู่พี่น้อง ไปต่อเลยครับผม พี่น้องครับ โอ้ย บูมาพ้อเห็ดปวก พี่น้อง หายากคักดอกนี่ โอ้ย ตัวที่ใดแต่ละดอกครับพี่น้อง โอ้ย เปียกเลย เอา ปากันเด้อ อึ๊บ อีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ พี่น้องเอ้ย ป่าเพ็กเพียงหัวใจพุ่นครับ กำลังพากันบูออกไป โอ้ย บูยากอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่ง หกครับ เอ๊ะ ตกหลุม พี่น้อง ไปครับ บูป่าอยู่ แจ้งแน่ไป โอ้ย โอ้ย ไปไงวะนี่ โอ้ พี่น้อง ไปบ่ได้ เอ้ย มาพ้อเห็ดไข่สามดอกอยู่จูเดียวกันเหมิด วายชนพี่น้องเบิ่ง อันนี้หนึ่งดอกเด้พี่น้อง พี้ อีกสองดอกอยู่พี้ วายชนเหมิด เน่า โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง เน่าหมดเลย เปดๆ เลย พี่น้องครับ บ่าวเป้ก็มาพ้อเห็ดอีกแล้วนะครับนี่ พ้อเห็ดปวกเนาะพี่น้อง สองดอก หมานแต่เช้าอยู่พี่น้องพุ่น ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด พี่น้อง ดอกใหญ่คักผม สองดอกเลย พุ่นพี่น้องอีกดอกหนึ่ง
เนี่ย ดอก
เธอขุดให้แหน่แป๊บ ถ่ายคลิปอยู่ ขุดเลิกๆ เด้อ ขามันยาว งัด เออ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้ย เกือบวายชนแพง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
คือหอมแท้
แย่งแมงเด้อ ไปพี่น้อง ไปหาต่อครับ เห็ดหยังวะ โอ้ย บ่มีหยังกั้นเลย ป๊าดยาย บ่มีอะไรกั้นเลย
ไหนดูสิ
ส้มหยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้น เบิ่งนะปังล่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
นี่แล้วยางมาพ้อ
เอ้ย สู บ่าวเป้ก็ย่างมานี่อยู่ บ่แม่นวาสนาสิได้ก็คือ เบิ่ง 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 เอ้ย
เนี่ยล่ะ
งามคัก พี่น้องครับ มาเก็บเห็ดตะไคก็มาพ้ออยู่ครับนี่ อันนั้นนี่ครับ แตกหมู่อยู่พี่น้อง ว่าสิบ่พ้อก็พ้ออยู่ครับนี่ กำลังตูนขึ้นมา ไปพี่น้อง นี่ครับ ย่างมาพ้อเห็ดแดงนะครับ โอ้ย เอาบ่พี่น้อง คือเกือบเน่าแท้ นี่ครับ พ้อดอกเดียวนึง พี่น้องครับ มาพ้อเห็ดแดง พ้อเห็ดแดง ดอกบักใหญ่เลย
เห็ดแดงดอกทอจานยาย คุ้มได้เห็ดแดงดอกทอจาน
โอ้ พี่น้อง งามบ่ ดอกบักใหญ่ครับ กำลังงาม เห็นมีดอกเดียว พี่น้อง ย่างมากับมาพ้อเห็ดดินครับ นี่ เห็ดดินครับ พ้อเห็ดดินครับพี่น้องครับผม อยู่ในป่าเพ็กเนาะพี่น้อง พุ้น โอ้ ดอกสวยอยู่ครับ พี่น้องครับ มาพ้อเห็ดอัน เนี่ยครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง ดอกบักงาม พี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่ง สวยครับ สวย เห็ดดินใหญ่เตะ พี่น้องนี่ป่าครับ นี่พี่น้องมาพ้อหยังครับ ให้เบิ่ง ดำๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ เห็ดถ่าน เกือบเน่า เอ้ย หนอนเจาะแล้ว แต่ก็น่าจะได้อยู่มั้งพี่น้องนี่ ไป พุ้นครับ ทางพุ้นบ่าวเป้ก็ไปพ้อเห็ดเผิ้ง นี่ครับ พ้อเห็ดเผิ้งแล้วก็พ้อเห็ดถ่านเน่าดอกหนึ่งนี่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดถ่านเน่านะครับ แต่นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้ง เมียนิดนึงครับพี่น้อง บูป่าขึ้นมา แล้วก็พุ้นครับ เห็ดดิน เห็ดดินอยู่พุ้น อึบ โอ้ย ได้สามดอกครับพี่น้อง มุมนี่ ได้เห็ดดิน เห็ดถ่าน เห็ดเผิ้งครับ สามดอกครับพี่น้อง พี่น้องครับผม
ไม้ขาวๆ นี่แหละ
พ้อเห็ดดิน พี่น้อง พ้อเห็ดดินสามดอกครับ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่พี่น้องกำลังงามครับ ได้สามดอกเลยครับผม เห็ดเผิ้งหยัง ป๊าด คืองามแท้ ใส่ พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่ เอางาไม้ลงเนี่ย ป๊าด งามแท้ เห็ดเผิ้งขาว ขาวไหมยาย
เห็ดเผิ้งขาวๆ นี่แม่ยาย
เห็ดเผิ้งขาวเบิ่งงามครับ
อ๋อ เบิ่ง เออ นี่มันออกหมู่นี่แล้วมันออกเป็นหมู่
ออกเป็นหมู่เด้นี่
นี่เราได้
ย่างขี่ๆ หมาๆ นี่ก็คือออกสามสี่ดอกพุ้นเด้ พุ้นพี่น้องได้สี่ดอกอีหลีวะ โอ้ย งามคักวะ พี่น้องครับ
โอ้ย
บ่าวเป้มาพ้อเห็ดไคครับ
ตาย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  สวยสวยสวย
มันหลีก็ นี่ไหมยาย
ก็หลีดีแท้
<laughs> เบิ่งเพิ่นหลีอยู่ บานเจิงเทิงอยู่พี่น้อง หลีดีดี หักขาเพิ่นไว้นำก่อน พี่น้องได้เพิ่มอีกดอกหนึ่งแล้วครับ ไปใส่ตากันพี่น้อง พี่น้องครับ ย่างมาเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นหยังวะครับนั่น อยู่ในป่าเพ็กเลยพี่น้อง ย่างมา โชคดีครับ มาพ้อเห็ดตะไคบานเจิงเทิงอยู่พี่น้อง นี่ครับ แต่ให้มีดอกเดียว หักขาเพิ่นไว้แล้วพี่น้อง นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องเบิ่ง สวยคัก ดอกซ้ำนี้ก็ได้ เห็ดหยัง ได้เห็ดอีกแล้ว โอ้โห สุดยอด ไป มันทำไมมาตั้งอยู่เงี้ย
ก็ไม่รู้
โทษนะ เอาขาเหยียบอันนี้ก่อน ให้พี่น้องจะได้เห็นด้วย
นี่ไง
ป๊าด
หนึ่งดอกค่ะ
เอา ป๊าด ดอกใหญ่เลย โอ้ สุดยอดเลย พี่น้องครับ เอาเปรียบพ้อเห็ดไข่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม กำลังตูนขึ้นพี่น้อง มันกำลังขึ้นพอดีเลย สองดอกพุ้นนะ อยู่นำกันสองดอกนะ
โอ้ย
เออนะ
เห็ดตูมแล้ว กำลังขึ้น
มันกำลังขึ้นพ้นดินเนี่ย เอาขาไว้นี่ก่อนนะครับ นี่พี่น้อง ได้สองดอกครับผม แล่น ฝนตกแล้วเร็ว เร็ว เสียงวือวือมาแล้ว แล่น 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 เร็วเร็ว ฝนตก ตาย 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 ทัน พี่น้องครับ มื้อนี้สรุปผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ฝนก็ตกวือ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 อยู่พี่น้อง อันนี้ครับ มานำกันห้าคนพุ้นล่ะ แต่ว่าขี่มอไซค์มานำ ขี่มอไซค์มานำเพิ่นเมือแล้ว อันนี้ขี่รถอีกคันหนึ่งมา
ลาแล้ว ลาแล้ว
นี่พี่น้องทีมงานครับ มาคือเก่าครับพี่น้อง ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามช่องบ่าวเป้ลูกอีสานให้แหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้กับเห็ดนี่แหละเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับผม ดีนะมันฝนตกฮำฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ตกบักแฮงครับ ไปเก็บเห็ดกลับมา ตกฮำทั้งรถมาฮอดบ้านพอดี พี่น้องเอ้ย